ก็คือจริงๆมันเป็นกีฬาที่อยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว
ครับ
โอเค อ่ะคู่แรกผ่านไปคู่สองเลยเพื่อน
คู่สองครับ คุณโอ๊ตปราโมทและโปรอาร์ตมารุตครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับผมคู่ที่น่ากลัวที่สุดนะครับ
ครับ คุณอาร์ตทรงเหมือนพวกโปรสอนตามหนังไดนะฮะ
โอเค โอ้โห โอ้โหคุณตีไกลงั้นเลยเหรอคุณโอ๊ต
ครับ ครับครับ
มาเชิญคุณอาร์ตคุณโอ๊ตครับ
ครับ เราเนี่ยพร้อมตลอด
<laughs> คู่ต่อมา
ไปคู่ที่สามคู่นี้น่ากลัวมากครับ
คู่นี้เขาบอกว่าอันนี้คือน่ากลัวจริงครับเจมส์มาและคุณพายรินรดา
ครับ นี่
อันนี้ของจริง
เจมส์มานี่อันตรายมากเหมือนกับจองไหหนานไว้แล้วเลยฮะตอนนี้
ไม่รู้เขาบอกว่าไม่แต่นี่คือถ้าที่ดูนี่คือสายแข็งสุดเลยนะถ้าที่เราดู
สายแข็งเลย คู่ต่อไปก็น่ากลัวไม่แพ้กัน
ครับ
คู่ดับเบิลบอยฮะ
เฮ้ย
บอยพิษณุและโกบอยธนวัฒน์ครับ
เอ้ย
อันนี้อันตรายอันเนี้ย
ไม่แต่ได้ยินมาว่าคู่นี้ดีแค่เสียงดังไม่ใช่เหรออาร์ตที่เราคุยกันน่ะ
ฮะ
โทษ
น่ากลัวคู่นี้เพราะเป็นทั้งคู่
น่ากลัว ใช่อันนี้เป็นทั้งคู่แต่ทีมงานเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาคัดมาที่แรกเขาอยากได้4คู่สุดท้ายพอขยาย5คู่นี่เขาเลือกไม่ทันเขาก็เลยได้เอาคู่โปรมาป่ะ
ใช่ไหม ครับ จริงๆเราติดต่อลอรี่แม่ลอยไว้นะฮะแต่ว่าลอรี่ไม่ว่างก็เลยส่งลูกน้องมา
กับเดอะชัมโบ เป็นใครฮะ
ดีเจโบและดีเจเผือกครับ
ครับผม เชิญคุณเผือกตรงนู้นเลยโปรเผือกไปตรงนู้นเลยฮะคุณโปรเผือกไปตรงนู้นเลย
แม่เชิญตัวเองสนุกเหมือนกัน
ใช่คร
โปั
บ
ครับครับ
เผือกอะโปเผือก
ครับผม
โปรเผือกฮะ
ในที่สุดเราก็ยัดเยียดตัวเองเข้ามาจนได้นะเพื่อนนะ
ครับครับครับไม่น่าเชื่อเลยฮะ
โอเคนะ นี่คือโฉมหน้าของ Celebrity Golfer
บางท่านก็ยังไม่ได้ร่ำได้เรียนเลยนะฮะ
ครับผมแทนที่จะสัมภาษณ์เขาอะสัมภาษณ์คนเลือกไหม ครับผม
อย่างที่บอกคือพอเราแข่งเป็นคู่อ่ะมีคนนึงคอยช่วยคนนึงคอย
ถูกกีฬากอล์ฟมันสนุกตรงนี้แหละไม่ว่าคุณจะเก่งไม่เก่งไงพออยู่ในสนามเนี่ยมันจะสูสีกันหมด
ครับครับเอาคู่ไหนก่อน
เอาคู่แรกก่อนเลยไหมคู่แรก
คู่โปร
คู่แรกก็คือนะครับเอาคู่ข้างผมก่อนเลย
ครับ
คุณโอ๊ตกับคุณอาร์ตคุณมีอะไรอยากจะบัฟกับทีมอื่นๆคู่อื่นๆหน่อยไหม
ไม่เอาคู่พรีเซนเตอร์ก่อนเหรอฮะ
คู่เนี่ยคู่เขาหล่อๆแต่ไม่คุยก่อน
อะ
เอาใกล้มือ
นะ
ก็มันใกล้มือไงเอางี้งั้นคุณรอไปก่อน
โอเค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 
พรีเซนเตอร์ก่อนก็ได้
เอาพรีเซนเตอร์ก่อน
คุณไบร์ทคุณเฟยคุณมีอะไรอยากจะคุยทับถมคู่อื่นๆคุณบอกได้เลยนะ
ประสบการณ์กอล์ฟเราเป็นไงบ้าง
ใช่
ไม่ส่วนตัวเลยถ้าเกิดว่าอย่างเรื่องกอล์ฟอย่างเงี้ยครับถ้ากับประสบการณ์ตรงของผมเลย
ประสบ
เป็นยังไง
นะ ไม่เคยเล่นเลย
โอ้ อันนี้เขาเหมือนเขาต่อคือคนเล่นกอล์ฟมักจะบอกว่าตัวเองเล่นไม่เป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไม่แต่ปีนี้แหละต้องเริ่มต้นแล้วผมว่าเทรนด์มันมามากๆอยาก
แล้วคนที่มีพรสวรรค์นะ
แต่ว่าใน
2-3 เดือนเขาไปไกลเลยนะ
โอ้นะฮะ
แต่อย่างพวกใน
นี่พูดถึงพี่เผือกครับพูดถึงพี่เผือก
ฮะ พูด ที่ผมดูแล้ว3 เดือนแล้วเป็นไงบ้างอาร์ตฮะ
เอาจริงคนนู้นไม่ได้อยากตีกอล์ฟนะอยากออกจากบ้าน
ใช่คุณรู้ใช่ไหมอ่ะ
แหม
แค่นั้นเลย
ใช่เพราะถ้าเขามากับพวกผมเนี่ยภรรยาเขาไม่ออกอยู่ดี
แต่ว่ากีฬากอล์ฟไม่ยากจริงๆถ้าเคยเล่นพวกตามเกมพวกฮอตช็อตพวกอะไร
ก็ใช้เนี่ยหน้าที่
ครับ
สบายเหมือนกันเป๊ะเลย
เดี๋ยวลองดู
ระวังเขาคืนคิวนะพูดอย่างนี้ระวังเขาคืนคิวนะเพื่อน
เหมือนในเกมเป๊ะเลย
แล้วไฟล่ะและการตีกอล์ฟคุณเป็นยังไง
คือผมเพิ่งมาเริ่มปีนี้แหละครับจริงจังจริงจังปีนี้แต่ว่าคือผมว่าผมก็พอตัวนะจริงๆแล้ว
ครับ
skill อะ
ตีกอล์ฟเหรอ
ผมก็พอตัวนะแต่ว่า
ครับครับ
คือผมอะ
คุย
คือไม่อยากจะอย่างนี้แหละ
ครับ
ไม่อยากจะใช้แบบความเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อไปที่จีน
ไม่อยากคือไม่ได้ว่าจะใช้เส้นสายอะไร
แต่ผมเจ็บไง
เพราะคุณไปเจ็บตัวมาที่
ผมไปเจ็บตัวมา
เอาดีๆเดี๋ยวพูดอะไรไว้เดี๋ยวออกไปตีก็รู้
เดี๋ยวรู้
พูดอะไรไว้ เดี๋ยวก็เห็นหมด
ใช่
ครับผม
อะไรยังไงอะไรยังไง
แต่วันนี้ผมมีเพื่อนผมเพื่อนมะปางครับ มีมะปางมาช่วยตีผมให้วันนี้
มะปางหน่อยมะปาง
เชิญครับ
มาจัดเก้าอี้มาเพิ่มเลยเอาเก้าอี้มาเพิ่มเลย
ครับครับ
ครับผม
เก้าอี้ไม่พอ
มาเลยมาเลยมาเลย
อันนี้คือตัวเก่งเลยผมเรียกมาเลย
นี่คุณคือตัวอาวุธลับคุณเหรอ
อาวุธลับ
คือเรื่องมา
เป็นทีมไบร์ทเฟย
เก่งกว่าตัวเองหรือเปล่า นะฮะ
ยังไง
ยังไง
ไม่รู้ใครเขายืน
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกันกลัวมีมารยาท
เชิญเชิญเชิญ
ทุกอย่างโอเคนั่งได้นั่งได้
นี่คือทีมคุณไง
ครับ
อ่ะมะปาง
มะปางว่าไง
มะปางพูดถึงหน่อยที่คุณจะต้องมาแบกทีมนี้
ครับ
คุณมีอะไรอยากพูดถึงทีมคุณหน่อยไหมครับ
ทีมเราชิวๆคูลๆอยู่แล้วค่ะก็เรารู้สึกว่ามิตรภาพของเราเนี่ยจะทำให้เราได้ไปไหหนานแน่นอน
เฮ้ย มิตรภาพเป็นตัวช่วย
มิตรภาพหรือว่าหมายถึงว่าเส้นสายหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ถนนไม่ถนนนะฮะ
ฝีมือจริงฝีมือจริง
คือจริงๆพี่โบบางก็อยู่ในช้างแฟมิลี่อยู่แล้วน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างวันนี้มาจอยคูค่ะ
นี่ไงเขาเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว
เราก็มีโอกาสนะคะ
โทษนะครับเขาขิงพวกผมทำไม
เขาเล่าให้ฟังเฉยๆมันเป็นตำแหน่งเขาจริงๆเป็นตำแหน่งเขาจริง
มะปางแล้วตีกอล์ฟมานานยังฮะ
ใช่ก็เพิ่งเริ่มฝึกมาไม่กี่เดือนเองค่ะ
โอเค
พอๆกัน
พอๆกันแบบว่าสูสีแล้วอยู่สูสีแล้วอยู่
ก่อนจะไปคำถามต่อไปครับตอนไปตีกอล์ฟต้องร้อนขนาดนี้ไหมฮะ
ก็ช่วง
หนักกว่านี้ฮะหนักกว่านี้ในสนาม
อันนี้อยู่ที่ว่าทางลูกค้าจะนัดเราตีช่วงกี่โมง
ครับ
ใช่
บางทีมันมีแบบ night golf
ใช่
เห็นนักแถลงข่าว4 โมงก็คิดว่าจะมีร่มสักนิด
ยังไม่ทันเริ่มมึงก็ไม่เอาแล้วเหรอ
ใช่ใช่ของเรายัง
สู้เพื่อน
ของเรายังสู้ได้มึงหันไปดูกบอยสิ ตัวมันไปทั้งตัวแล้ว
เหงื่อออกหมดแล้ว
เดี๋ยวเรา
คุณไม่คุยกับเขาก่อนเหรอคู่คุณโอ๊ตกับคุณ
ข้ามก่อนข้ามก่อน
เอาเก่งๆก่อนเอาเก่งๆก่อนเอาเก่งๆก่อน
คู่นี้น่ากลัวมากคนอื่นซ้อมบนสนามบนอะไรปกติคนนี้ซ้อมตีบนทรายฮะ
เฮ้ย
นี่
คุณซ้อม
มาครับ
คือยังไงทำไมไปซ้อมทรายฮะ
สนามใดไม่ว่างครับเขาก็เลยไปซ้อมทราย
ขอโทษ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 แล้วส่งเร็วไปด้วยไม่ได้นัด
สั่นเร็วมากเลยครับแต่เรื่องจริงครับจำได้วันนั้นถ้าเกิดที่พี่อาร์ตพูดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับสนามใดไม่ว่างเขาก็เลยให้ไปตีตรงบังเกอร์ครับ
อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงเหรอวะเนี่ย
จริงครับ
ไม่แต่เราได้ยินมานานแล้วว่าคุณเจมส์มาเนี่ยฝีมือไม่ธรรมดา
ตีมานาน
คือตีมานานก็พอได้ครับไม่ได้เก่งมากคือยังไม่ถึงขั้นโปรครับแต่ว่าชอบกีฬากอล์ฟเพราะว่าเป็นทั้งกีฬาแล้วก็เกมคือผมเป็นคนชอบเล่นเกมมากครับ gameplay เนี่ยชอบเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ากอล์ฟเป็นกีฬาและก็เกมที่เราสามารถเล่นได้ทุกวัน
ครับ
ยาวๆจนถึงแบบอายุเยอะๆเลยด้วยซ้ำไปครับ
ข้างๆมีปัญหาอะไรไหมฮะข้างๆมี
ผมกำลังมีปัญหาว่าถ้าระดับเจมมานะคือยังไม่ดีเนี่ยนะคือพวกผมก็กระโหลกกระลาปลากระป๋องเลยนะฮะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ฮะกระโหลกกระลาจะบอกแล้วคุณเจมมาเนี่ยนะควักเงินลงทุนซื้อ เขาเรียกว่าอะไร
ยังไง
ลงสมัครมาในโปรแกรมนี้นะ
เฮ้ยลงเองด้วย
มีสิทธิ์ไปไหหนานเลยอ่ะ
เฮ้ย
จริง ๆ ระดับเขาอ่ะ
จากฝีมือนี่อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
คือเขาจองแล้วใช่ไหม
โทษนะพรีเซนเตอร์ไม่
เสียงดังทำไมครับ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ใจเย็นๆรีบแดดมันแรง
พี่บอยระวังเดี๋ยว heat stroke เดี๋ยวมันช็อกเดี๋ยวมันช็อก
ไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้
เจมมายังไงแล้วยังไงคู่คุณนี่ยังไง
แต่คู่ของผมก็คือน้องพายก็แฟนผมครับผม
ครับ
เห็นว่า
ก็เรื่องจริงครับ แต่เขายังตีกอล์ฟไม่เป็นครับ
น้องพายก็เรียนอยู่แล้วก็เรียนกับเจมานี่แหละ
ผมก็สอนเขาอยู่
คิดดูว่าสอนคนได้อะ
ครับครับก็คือเป็นโปรสอนได้แล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าน้องใหม่สุดแบบว่าอ่อนสุดในนี้เลยค่ะ แต่ว่าตั้งใจแน่นอนค่ะ
ไม่อ่อนสุดหรอกไม่อ่อนสุดไม่อ่อนสุด
ใช่ใช่ใช่
จะมีอีกเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวพี่ค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวหนูดู
ใช่ดูมาทางนี้ก็ได้มองมาทางนี้ก็ได้ วันนี้เสียวตีไม่โดนมากเลย
ใช่อ่ะจะเอาฝั่งไหนฝั่งคุณหรือฝั่งผมก่อน
ฝั่งนี้ก่อน
โอเค
คือฝั่งนี้ประมาทไม่ได้เพราะว่าตีเป็นทั้งคู่
ใช่และเห็นหลังๆถ่ายลงรายการบ่อยด้วย
คือทีมผมไม่ต้อง
ยืนทำไม
นั่งคุยได้
นั่งคุยได้ใช่ไหม
นั่งคุยได้
พี่เบือก
ผมทีมผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
ยังไงฮะ
ฮะแล้วก็ไม่มีใครกลัวด้วยเพราะผมมี the แบกของผมอยู่ข้างหลังครับ
เดี๋ยวนะพี่บอยกับโกบอยคนไหนจะเป็น the แบกตัวจริง
ใครแบกใคร
โกบอยเหรอ
โกบอยจะแบกผม
จริงเหรอพี่บอย
แต่ผมก็ชนะดีเจอาร์ตนะคิดว่าจะให้คุณอาร์ตไปแบก
เดี๋ยวผมเป็นพยานได้เพราะว่าหลังจากเขาไปตีกันเสร็จอีก2 วันอ่ะเขาโทรมาทวงตังค์กันจริงๆครับ
ใช่ใช่ใช่
เขาอยู่กับผมวันนั้น
ผมไปลืมข้าวในรถเข้ามาแล้วนะใช่แล้วเขาโกรธผมด้วย
จริงป่ะที่เขาระดับนี้
ทุกท่านครับไปตีกอล์ฟด้วยกัน
ยังไงฮะคุณอา
ไม่เอารถตัวเองไปมานั่งรถผมทานข้าวในรถ
ผมเห็นมีคนหนุ่มคงกระพันอีกหนึ่งท่านด้วย
พี่หนุ่มด้วยทานข้าวบนรถแทนที่มึงจะเอาไปทิ้ง
ครับ
บูดอยู่ในรถ
แล้วแม่งก็โทรมาด่าผมแบบว่ายับเลยพี่วันหลังพี่ไม่ต้องขึ้นรถผมแล้วนะข้าวแม่งบูดในรถ
คือนิสัยอย่างนี้พอเข้าใจได้ตีกอล์ฟก็ไม่ดียังทำนิสัยอย่างนี้
ครับผมอันนี้ไม่ได้ขิงนี่ด่ากันนะครับผม
ใช่ใช่
ไม่ใช่เรื่องของกอล์ฟด้วย
สนุกกอล์ฟเขาให้เล่นสนุกอย่าไปซีเรียสทำไม
แต่มันเป็นกีฬาที่ใช้ปากกีฬาใช้ปากโกบอยละโกบอยมีอะไรอ่ะ
ในฐานะที่ต้องแบกบอยหนักใจไหมครับ
ไม่หนักใจฮะ
เพราะ
คู่เรานี่คือเป้าหมายอย่างเดียวคือไหหนาน
โอ้เนี่ยแต่ละคนเขาก็อยากไปทั้งนั้นเลย
จะไปกินข้าวมันไก่
จัง
ข้าวมันไก่นั่นไหหลำ
เฮ้ยเฮ้ยจุดเขาแหมบางทีพอเสียเหงื่อมากๆแล้วมันเล่นเลยมันไม่ได้
ผู้ใหญ่ชอบนะ
เขาชอบ
ฝากด้วยนะครับพิษณุครับผม
ครับ
สนุก
สนุกอะไรอย่างเงี้ยได้ขยับลุก
ครับถ้ารอบ final ที่ราชพฤกษ์ไม่เจอเขาไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ครับ
หยอกเล่นหยอกเล่นทีนี้มาที่คู่โจ๊กเกอร์ของเราบ้างดีกว่า
ไม่อยากไปแล้วครับไม่อยากไป
ทำไมเขาไปกันหมดมีแต่คนอยากไป
คือตอนเขาชวนมาผมรู้ว่าต้องตีกับเพื่อน
ครับ
ไม่รู้ว่าต้องไปกับคนพวกนี้ด้วย
ไม่รู้ว่ามีเซเลบริตี้เยอะขนาดนี้
และไอ้ฝั่งนู้นขยันลุกด้วย
เฮ้ยแต่ว่ามีคนไม่เคยตีเยอะเหมือนกันคุณโรส
ครับ
โอ้จริงๆก็ยังไม่ได้หัดยังไม่ได้เริ่มถูกไหม
ตีไม่เป็นเลย
เคยไปตีกัน
แต่เราเคยไปตีด้วยกัน ณเป็นคนมีทรงคือต่อให้ไม่เคยตีเป็นอ่ะแต่ว่าวงคุณได้
ผมทำทรงไปอย่างนั้นแหละฮะ คือต้องรับงานนี้ด้วยเพราะว่าถ้ารับงานนี้แล้วเพื่อนได้งานด้วย
เห็นว่าจุดเริ่มต้นคือคุณอาร์
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเดินมาแล้วก็เดินวนไปวนมาถามว่าเฮ้ยโอ๊ตช่วงนี้อยากตีกอล์ฟไหมวะ ไอเราก็เหมือนว่าเอ้ยเพื่อนชวนออกกำลังกาย
คือจริงๆวันนี้
นี่เรื่องจริงใช่ไหมฮะ
วันนี้วันหยุดมัน แล้วเราก็ขับรถกันไปที่พัทยา
คุณไปขับรถเที่ยวแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่
มันเดินวนมันเดินวนแล้วก็ถามว่าเอ้ยโอ๊ตชอบตีกอล์ฟไหมวะนี่ไอเราก็คิดว่าชวนออกกำลังกายเฮ้ยค่าเทอมลูกจะออกแล้วเพื่อน ไปตีกอล์ฟกัน
ก็คืองานวันนี้นี่แหละ
เรามานั่งตากแดด
ชวนตีเอาอีเวนต์ว่างั้นเถอะ
โอ้ยเรามันหนักกอล์ฟสายอีเวนต์อยู่แล้ว
แต่ไม่เป็นไรเพราะยังมีเวลายังมีเวลาและเท่าที่ดู
แต่ผมจะไม่ทำให้โคตรครูเสียชื่อเดี๋ยวผมจะไปโรงเรียนเลย
จริงไหมเนี่ย
ผมพูดจริงนี่ผมเรียนกับพี่เผือก
ใช่จะมีใครครูเท่าโคตรครูถูกไหมล่ะ
นี่
เป็นไง
แต่เหมาะสมที่สุด
เฮ้ยผมไปเรียนจริงผมไปเรียนจริง
ครับ
ผมอยากตีเป็น
อ่ะแล้วเราจะพูดถึงทีมคุณหน่อยคุณอาร์ตเป็นไง
คือทีมผมเอาจริงๆเนี่ยคือคุณโอ๊ตเนี่ยพอบอกว่ามารายการนี้
ครับ
แล้วก็สนามที่ไหหนานที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยคุณโอ๊ตติดต่อจะซื้อสนามแล้วนะฮะ
เดี๋ยวติดต่อเองไปเลยเหรอ อ่ะคุณจะซื้อสนามที่ไหหนานเลยเหรอ
อะไร
ไอ้นี่ก็โยนมั่วซั่วด้วยนะ
แล้วจะเป็น heat stroke กันเลย
ไม่พูดเล่นฮะคือจะบอกเลยว่า
ครับ
ถ้ารายชื่อตรงนี้เนี่ย
เป็นไง
ผมไม่กลัวใครเลยนะฮะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เอาแล้ว
ผมว่าเป็นนักกอล์ฟไก่กาทั้งนั้นเลย
แม้กระทั่งเจมมาหรือว่าโกบอยคุณก็ไม่กลัวเหรอ
มีแต่ทรงฮะพวกนี้มีแต่ทรง
เอาจริงไหมเอาจริง
เอา
มันปากดีไปงั้นอ่ะเมื่อกี้ตอนเจมมาเดินมาสะกิดเฮ้ยตัวนี้ของจริงด้วย
ผมได้ยิน
ผมได้ยิน
ผมได้ยินอยู่
ไอโอ๊ตคนนี้ของจริงเว้ย
มึงเขาให้มาคู่กูไง
เฮ้ยไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อนเราชนะอยู่แล้วปะโถเฮ้ยคนแบบนี้
เอาหน่าเอาหน่า
นี่ขนาดยังไม่ได้ tee off นะยังมันขนาดนี้นะ แล้ววันนี้เราไม่ได้มีแค่ 11 คนนี้ด้วยพี่โบ
ใช่
เรามี celebrity golfer อีก 4 ท่านด้วยที่จะมาร่วมกับเรานะครับ
ครับ
เชิญเลยดีกว่านะ ขอเชิญคุณสเตฟานครับ คุณทอย คุณเมาส์และคุณม่อนครับ
ขอเชิญเลยครับผมมา
เดี๋ยวเราถ่ายภาพ
เกมนี่แหละก็ไม่ได้พูดเยอะอะไรหรอกกลัวมาก
สวัสดีฮะ
กูตีใช่
อ่ะตอนนี้ทีมงานเคลียร์เก้าอี้นะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปเลยกันเลย แล้วก็เดี๋ยวหลังจากถ่ายรูปเสร็จ
ครับ
เราจะมีการจับฉลากลำดับในการ tee off ของแต่ละท่าน
วันนี้จะมีมินิเกมเล็กๆน้อยๆนะครับ
ใช่ครับ
หัวหน้าทีมได้วัดฝีมือกัน
ได้
น่ากลัวมากเลย
เดี๋ยวขอเริ่มจากถ่ายรูปก่อน
ครับผม
ครับ ยืนเป็นคู่ๆเลยใช่ไหมฮะ
จะมี mark อยู่ทางด้านหน้านี้นะครับ บันไดด้านหน้านี้
ไปเลยพี่ฟานมาแล้วพี่ฟานมาแล้ว
ครับผม
ดูทรงแล้วเนี่ยจริงๆผมบอกเลยว่าพี่เมาก็น่ากลัว
พี่เมา
พี่ฟานก็น่ากลัวนะ
พี่ทอยนี่ก็ตีมาสักพักแล้วพี่ม่อนนะฮะตีกอล์ฟบ่อยไหมฮะ ตีอย่างอื่นบ่อยกว่านะครับเป็นเทนนิสเป็นแบดอะไรไป
ครับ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 
ขอบคุณมาก
เน้นกีฬาครับ
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวทั้งหมดนี้ จะไปเล่นมินิเกมกับเราถูกไหมครับพี่โบฮะ
ใช่เลยครับผม
ทั้งหมดนี้นะครับแล้ววันนี้มีของรางวัลพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ
เกมของเราก็คือ Near Hole บอกไว้ก่อน
ครับผม
แต่ถ้า Hole in one ได้ก็เอาเลยนะ
มาโอเค
ครับผม
เอาละครับ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมป้ายให้
ครับผม
ถ้วนนะครับ
เดี๋ยวป้ายยังมาไม่ครบนะครับ
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกท่านจะได้เห็นฝีมือของ Celebrity Golfer ของเราทุกคนนะครับ
ครับโอ้โหเห็นทุกคนเลยเหรอครับ
ใช่ฮะทุกคนครับผม คนละช็อตนะฮะ
เราเอาคนที่เขาตีเป็นโชว์ก่อนดีไหมครับ
เดี๋ยวให้น้องพายเริ่มก่อนก็ได้พายโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
พายโอเคเว้ยพายจับเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวเราจับฉลากจับฉลาก
โอเค นะครับเก็บภาพนะครับนี่คือเหล่าหัวหน้าทีมและ Celebrity Golfer ในวันนี้นะฮะ
ครับผม เรียกว่าหัวหน้าทีมของแต่ละภาคแต่ละสายนั่นเองฮะ
ครับ ก็ยังถามตัวเองอยู่ว่าเป็นหัวหน้าใครเขาได้ด้วยเหรอฮะ
ครับผมครับเราไปสร้างสีสันได้ ครับผม อันนี้เป็นวิดีโอนะครับโบกไม้โบกมือได้
ถอยอีกรอบหนึ่งครับ
ช้างคลับแชมเปี้ยนชิพ 2024 ครับ
เจอกันแน่นอนครับการแข่งขันที่คูลที่สุดนะครับ
ต่อไปกล้องหลังนะครับ
บ๊ายบายกล้องด้านหลังนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับกิจกรรมครั้งนี้รับรองเลยว่ามันฮะ
ครับผม
เราจะไปลุยไหหนานกันนะครับขอเสียงปรบมือกับเซเลบริตี้ของเราทุกท่านเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับฉลากทุกคนยืนประจำที่ก่อนเลยนะครับ
เอ๊ะเราจะจับฉลากอะไรกันครับพี่โบครับ
เป็นลำดับในการ tee off นะครับเพื่อเล่นเกม Near Hole ของเรานั่นเอง
ครับ
ใครที่ตีลูกกอล์ฟนะครับไปใกล้หลุมมากที่สุดคนนั้นจะมีของรางวัลให้ครับ
โอ้ คนละหนึ่งลูก
คนละหนึ่งช็อต
หนึ่งช็อตเท่านั้น
just one shot เท่านั้นครับ
ใครใกล้หลุมที่สุดนะครับถือว่าได้รางวัลไป แต่ว่า ถ้า
พี่โอ เบอร์ 5 ครับ
เบอร์ 5
อาร์ตโอ้โหมันติดกันเลยว่ะ
ติดกันเลยครับ เบอร์ 6 ครับ
เบอร์ 6 ครับ เบอร์ 6
เบอร์ 6 ทอย
เบอร์ 7 ผมครับ
โอเคเบอร์ 8
เบอร์ 8
เบอร์ 8 เจมาครับ
เบอร์ 9 ครับ
เบอร์ 9 เบอร์ 9 ผมเองครับ
เบอร์ 10 พี่ฟาน 11 ครับ
11 ม่อนครับ
พี่ม่อน
ม่อนครับ
12
พี่เมานะครับ
โอเค ครบเรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับ เราจะมีโปรด้วยใช่ไหมวันนี้
ถูกต้องครับ จะมีโปรกอล์ฟระดับแชมป์เอเชียครับวันนี้จะมาตีเปิดให้กับทุกคนได้เห็นถึงความเทพด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาขอต้อนรับโปรฟีเวอร์นิติธรทิพพงศ์ครับ นักกีฬากอล์ฟในโครงการไทยเบฟไทยทาเลนต์นะครับ ซึ่งเติบโตมาจากรายการช้างไทยแลนด์จูเนียร์กอล์ฟเซอร์กิตครับ เจ้าของแชมป์เอเชียนทัวร์ 3 รายการครับ
ครับผม
และโปรนิ้งเนมิตราจันตนาเขตนะครับ นักกีฬากอล์ฟในโครงการไทยเบฟไทยทาเลนต์ครับ เจ้าของแชมป์ไทย LPGA และแชมป์ฟิลิปปินส์1รายการครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสองท่านนี้จะมาตีเปิดให้กับพวกเรานะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปที่ tee off หลุม 10 กันเลยนะครับ
ไปเลยไหม
ตีตามลำดับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะมีอยากให้คุณเฟยเขาลองสวิงโชว์หน่อยไหมตรงนี้อยากได้ภาพหน่อยไหมไม่ต้องเราไปตรงนู้นเลยแล้วกัน
โอเค โอเค
เอาไหมจะเอาไหมอยากได้สวิงไหมครับ หรือว่าอยากจะพาไปเลยงั้นเราไปตรงนู้นกันเลยแล้วกันแต่พวกเราลุยไปที่ tee off หลุม 10 เลยครับ
ผมขายสิทธิ์เบอร์ 9 ให้ใครได้ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ จัดไปหนึ่งกระป๋อง
สบายแล้วให้มันสบายหน่อย
พวกเราไม่ต้องเก่งแล้วพวกเราไม่ต้องเก่งแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่ได้ตีมาเดือนกว่า
ไหหนานยังไงเนี่ยพี่บอยไห
หนานว่าไงฮะ
ข้าวมันไก่อร่อย
แล้วไหหลำฮะ
โอเค
โอเค
ดูครับมะปรางครับ
มะปรางสู้ๆตอนนี้ tee shot routine นะครับ
พื้นเป็นหลุมแล้วลูกเอ้ย
อย่าแซว
โอ้แซวไม่ได้เลยเว้ย โอ้โห คุณดูระยะเขาก่อน สวยเลยสวยเลย
เขาซุ่มนี่
ไกลกว่าของพี่บอยเยอะมากเอาปรบมือให้มะปรางเลยแล้ว
สุดยอดครับมะปรางครับ ตอนนี้พี่บอยเดินงุ่นเงี้ย อันนี้เลือกเหล็กอะไรให้บอสโอ๊ตฮะคุณโปรอาร์ตฮะ
เหล็ก
7นะครับ เหล็กน้ำพีด้วยอุตรดิตถ์ครับผม
สำหรับเอามาทำดาบแต่เอามาทำไม้กอล์ฟนะครับ
เป็นช่างตีดาบโบราณทำให้
สุดยอด เหมือนเขาพกโปรมาเองนะเขาโปรมาเองเหรอ ครับครับลูกค้าอยู่เยอะตีกอล์ฟครับผมพี่บอย
โอ้ยเขาตีเก่ง โอเค โอเค คลายความกดดัน
โอเค
ไม่ไงโปรเมื่อกี้ เยี่ยมลูกนี้
เยี่ยม
ถือว่าวงสวย
อ่ะโปรออสมองไปไหนฮะมองไปไหน คนนี้ตัวเต็งนะคนนี้ตัวเต็งนะ
ดูลมมันสวิง
ทำไมลมแรงจังวะ
พัดตึงตอนนี้นะครับ
เหมือนมีคน on แค่คนเดียวเองนะตอนนี้อาร์ต
มีลมบ้าหมูเล็กๆเกิดขึ้นบริเวณธงนะ
ตอนนี้คน ปุ๊บไปแล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อยู่ไหน
สวย
อุ้ย on
on แล้ว on แล้ว เมื่อกี้โกบอยก็ on ใช่ไหมครับเอาโกบอยเลย
โอ้ยเอาแล้วเอาก็ใช่แล้ว
ครับผม ตื่นเต้นพอยืนตรงนี้มันตื่นเต้นจริง
เหรอ
ใช่มันกดดันมันกดดัน
heart pumping
มันปั๊มขึ้นมานิดนึง
ยกเลิกได้ไหม
ไม่ได้คุณคนที่เท่าไหร่นะ คนที่9อ๋อต่อไปแล้วนี่ สวยโอ้ยตรงกว่าใครเลย
แล้วหันหลังให้ครับ
และคนที่ตีนะครับได้ near hole หรือว่าใกล้ธงมากที่สุด ได้แก่
คุณ โปรท่านไหนฮะ
คุณมารุชิตชมบูรณ์ครับผมคุณอาร์ตครับ
โปรตีนนะไม่น่าเชื่อฮะ
ไม่น่าเชื่อครับ โอ้โหคู่ครับ
โอ้โห
รับรองเลยว่าไหหนานรอพวกคุณอยู่นะครับ
จองคิวไหหนานแล้ว
โอเค นะครับก็ไม่มีอะไรไม่มีคนมอบให้คุณนะครับคือ
นี่แหละครับกอล์ฟเป็นกีฬาที่ไม่ง่ายครับ
ไม่ง่าย
เป็นกีฬาที่ละเอียดนะฮะ
มันแล้วเป็นงานวันต่อวันนะวันไหนดีก็ดีวันไหนที่มันแย่มันก็แย่ นี่พี่เมาส์รับไป อย่าลืมนะครับกิจกรรมของเราฝากพี่ๆสื่อ
ครับ
เดี๋ยวเรามาเจอกันเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมมาแล้วกัน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
ครับผม
สำหรับนักกอล์ฟทุกท่านครับ
ครับ ต่อไปเลยครับม่อนมาเลยครับ
เดี๋ยวเสร็จจากนี้อยากไปได้ต่อเลยฮะ
นี่เลยข้างหลังคุณได้เลยนะตรงเนี้ย
เอาไหม
นะขัดใจ ไหนๆก็เตรียมชุดมาขนาดนี้ มะปรางค่ะ
ปรางก็ตีดีนะ
มะปรางถือว่าวงสวยเลยนะ
เรานักกีฬาแล้วซุ่มด้วยบอก
ระยะดีด้วย
เพิ่งหัดได้นิดหน่อยเอง
แต่ตีดีตีดีตีดีมาก น้องพาย
พายนี่ก็น่ากลัวเพราะได้ครูดี
ใช่
นะ
อีกหน่อยน่ากลัวแน่อ่ะบอสโอ๊ตของเราครับ
บอสโอ๊ตบอสโอ๊ต
บอสโอ๊ตส่งมาแล้วซ้อมอีกนิดนึงอ่ะสบาย
ครับ เสียชื่อโปรนะครับสำหรับผมนะ
โอเคเรียบร้อยครับ
ครับผม
เชิญพี่เผือกครับพี่เผือก
ขอบคุณด้วยนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้กันทั่วๆครับ
ขอบคุณครับ
เชิญคุณพงศธรชมได้เชิญคุณธนากรชินกุลต่อเลยนะครับ
ขอบคุณครับอาโบมาครับ
ขอเชิญนะครับ
ขอเชิญพี่โบด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่า คุณพี่อาร์ตด้วยพี่อาร์ตด้วยพี่อาร์ตรับกระเป๋าแล้วรับแก้วสแตนเล่ด้วยครับ
ขอด้วยขอด้วยนะ
ต้องได้ต้องได้
โอเค
มาเดี๋ยวเรา